สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียม green tree ครับ วันนี้เราก็จะมาวิทน้ำเพื่อจะจ้างเขามาโกยเลนในร่องสวนฝรั่งกิมจูกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ติดเครื่องไว้แล้วนะครับทำการดูดน้ำ เพื่อจะคอย คนงานมาโกยดินในร่องสวนฝรั่งกิมจูของเรานะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งไปมากแล้วนะครับ ก็วิทไปเรื่อยๆให้แห้งไปอีกหน่อย นะครับ เพื่อจะคอยคนงาน มาโกยดินกันนะครับ ตอนนี้นะครับข้างร่องมันก็พังไปเยอะแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องโกยดิน นะครับ ก็ คอยคนงานที่เราติดต่อมา มาโกยนะครับ ก็จ้างเขามาโกยนะครับ แล้วก็ เราก็เตรียม วิทน้ำไว้ให้เขา นะครับ วันนี้เราก็มาวิทน้ำ เตรียมคอยเขามาโกยกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาคนงานมาโกยดิน ในสวนเราแล้วนะครับ ก็ กำลังโกยวันนี้มาสองคนนะครับ ชาวสวนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์อะไรก็ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรนะ ติดต่อจ้างไปโกยได้ที่เบอร์อะไรแล้วโฆษณาเลย
อ๋อเบอร์ศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
อ่า
หนึ่งห้าหนึ่ง
อ่าฝีมือดีสุดยอด จ้างไปบริการได้นะครับ
ไปเขาก็ไม่รับ
ถ้าเราร่องสวนที่ใช้ไปนานๆนะครับ ข้างร่องก็ พังดินก็จะไหลลงไปด้านล่างนะครับ พอถึงช่วงปีหนึ่งเราก็ต้องจ้างคนมาโกยขึ้น นะเพื่อให้ในท้องน้ำมันลึกนะครับ เวลารดน้ำจะได้ ไม่ติด ก็เป็นการเพาะข้างทำเป็นทางเดินไปด้วยในสวนฝรั่งกิมจูของเรา ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆมาชม การโกยดินหรือการขึ้นดินในร่องสวนกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เทียม green tree นะครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ